การตัดชิ้นเนื้อ การเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ ได้แก่ บล็อกตัวอย่าง ฟอร์เซป พู่กัน ใบมีดโกน ดินสอ สไลด์ กล่องกระดาษไข ใบมีดไมโครโตม อ่างน้ำ เครื่องไมโครโตม การเตรียม water bath เติมน้ำกลั่นลงใน water bath ประมาณ สอง ลิตร หรือเติมในปริมาตรที่พอเหมาะ เสียบปลั๊ก ปรับอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส การปฏิบัติงาน การทริม เป็นการตัดแต่งหน้าบล็อกตัวอย่างให้มีขนาดและรูปร่างที่เหมาะสม โดยทั่วไปนิยมตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมคางหมู การตัดชิ้นเนื้อ ใส่ชิ้นตัวอย่างใน block holder หมุนสกรูยึดชิ้นตัวอย่างให้แน่น ใส่ใบมีดลงใน Knife Holder ล็อกใบมีด และหมุนสกรูยึดใบมีดให้แน่น วางลงใน Knife Stand หมุนสกรูยึดให้แน่น ปรับความหนาในการตัดชิ้นเนื้อตามต้องการ โดยทั่วไปประมาณ สี่ถึงห้า ไมโครเมตร คลาย stage lock เลื่อนใบมีดเข้าใกล้บล็อกตัวอย่างให้มากที่สุด หมุนวงล้อเพื่อตัดชิ้นเนื้อ ตัดชิ้นเนื้อจนผ่านตำแหน่งที่ต้องการ หากยังไม่ถึงตำแหน่งที่ต้องการให้ใช้พู่กัน ปัดริบบอนทิ้ง และตัดจนกว่าจะได้ตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการ นำชิ้นบาง วางลงบนกระดาษไข การติดเนื้อเยื่อชิ้นบางลงบนสไลด์ ตัดแบ่งริบบอนเป็นชิ้นๆ ชิ้นละสาม section วางลงบนผิวน้ำ ใช้แผ่นสไลด์ตักชิ้นบางแล้วยกขึ้น เพื่อให้ชิ้นบางติดกับสไลด์ วางสไลด์ลงบนขอบอ่าง หรือ slide warmer จากนั้นวางสไลด์ลงบน rack เขียนชื่อและวันที่ อบที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมง รอเข้าสู่กระบวนการย้อมสีต่อไป